ผมคิดว่าสุคนสิคงสิรอผมอยู่จังไดมื้อนี้ผมก็ขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ กำลังเดินทางอยู่บ่ได้ไลฟ์สดนะครับมื้อนี้ก็เบิ่งคลิปนี้เข้าใจแล้วก็นอนพักผ่อนเนาะครับ เลขร้านก๋วยเตี๋ยวอำเภอชุมพลบุรี อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับมื้อนี้ผมอาจสิบ่ได้ไลฟ์สดเนาะครับเพราะว่าปกติ หลายๆคนนะครับสิท่าผมไลฟ์สดอยู่ตลอดนะครับขอบคุณนะครับที่ ทนรอนะครับมื้อนี้ มากับพี่สมศักดิ์เนาะมา มาเที่ยวกันนะครับไปกราบพระขอพรขอโชคขอลาภโดยพี่สมศักดิ์เป็นคนขับรถให้
อ้าวไป
อ่าหน้าตาสดใสนะครับวันนี้
ที่สุด
พี่เขาก็ร่างกายสมบูรณ์ดีแล้วนะครับผมก็ต้องขอโทษหลายๆ พี พี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ หานะครับหาเลขนะครับวันนี้นะครับผมก็สิ แล้วก็ด้านหลังก็มีพี่ เจ๊ของผมหน้าขาวๆนู่นนะครับ นู่นๆหน้าขาวๆเห็ดนางหน้าขาวเห็ดเปิ้นวนนะครับเจ๊ใหม่คนสวยกับผู้บ่าวเพิ่นนะครับพี่ศักดิ์คนรูปหล่อนะครับวันนี้ก็ แสดงความดีใจเนาะกับพี่โจ้เนาะธนิทัศน์ภูแก้วหรือว่าสุรินทร์ทีวีเนาะก็ได้โล่ทองนะครับล้านซับไปแล้ว ก็ผมกับบ่ได้ไปฉลองนำเด้อครับเด้อผมก็ดีใจหลายๆดีใจมากเลย นะครับบ่มีหยังหลายมีแต่คำอวยพรขอให้ร่ำรวยร่ำรวยแต่วันนี้ผมก็ มีเลขมาบอกเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็หลายๆคนถามมาประจำเลยเนาะว่าเลข ร้านก๋วยเตี๋ยวอำเภอชุมพลบุรีตัวไหนนะครับวันนี้เอาสั้นๆได้ใจความครับ ศูนย์ตัวเดียว เพื่อนให้ศูนย์มาตัวเดียวนะครับเด้อ ศูนย์ตัวเดียวเท่านั้นนะครับกับตัวเลขร้านก๋วยเตี๋ยวอำเภอชุมพลบุรี หรือว่าเลขร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับชุมพลบุรีนะครับเพิ่นบอกว่า งวดนี้ศูนย์นะครับงวดนี้ต้องศูนย์เท่านั้นครับมั่นใจอยู่ว่าซั่นแต่ก็เว้ามาอีกอย่างหนึ่งก็ คือเพิ่นมักศูนย์ล่ะครับเนาะท่านใดที่ อันนี้นะครับท่านใดที่ อันนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับวันนี้ก็ ฝากด้วยนะครับ ศูนย์ตัวเดียวนะพี่ พี่ได้ศูนย์ไหม พี่พี่สายได้ศูนย์ไหม
ผมของผมนะ
แม่น ครับ
สูตรหรือจะไร
ศูนย์
สูตรหรือว่าจังไหน
เลขพี่ได้ศูนย์ไหมมีศูนย์ไหมงวดนี้
เลขผมถ้าตามสูตรไม่มีครับมีเลขห้ากับเลขสาม
เจ๊ใหม่ได้มีศูนย์ไหมงวดนี้
มีค่ะ
มี
ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เลขก๋วยเตี๋ยวกับเลขเจ๊ใหม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านไปพูดได้ไงว่าเลขท่านไม่มีศูนย์
ผมของผมไม่มีของผมน่ะสูตรของผมไม่มีคุณคุณมีศูนย์คุณก็จับใส่สิศูนย์ศูนย์ห้าเงี้ยศูนย์
โอ้โห
ศูนย์สามอ๋อศูนย์สามมันออกไปแล้วนี่
อืม
อันนี้จะติดศูนย์ไหนอ่ะ
มันถ้าเกิดศูนย์ได้อยู่แต่อย่าเสียศูนย์
เออ
อ่าแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวก็ให้ศูนย์เจ๊ใหม่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์ห้าไปแค่นั้นเองหรือจะเอาตัวเดิมอ่ะศูนย์สามสามศูนย์เนี่ย
ศูนย์ฮะ เออ ตัวเดิมตัวเดิมเป็นไปได้ไหมเจ๊ใหม่ตัวเดิมเป็นไปได้ไหม
เออ
โอกาสมา โอกาสมีก็
อะ
โอกาสมาก็มีอยู่
โอกาสก็มานั่งคิด
จะศูนย์
อืม
ขำข้างหน้าขาวเปิ้นวนแต่เป็นคนปอในปลาเขาเรียนปลาแตกเลยนี่เจ้านี่ <laughs> พี่ศักดิ์
<laughs> ศูนย์กับศูนย์
ข่อยหัวบ่
ข่อยบ่มีพิษมีภัยดอกบ่ต้องย้านข่อย
ศูนย์ห้าศูนย์สาม
ข่อยบ่ได้ย้านผีพิษผีภัยแต่เจ้าไปนั่งค้ำข้างกลางป่านี่ข่อยแล่นเลย
โอ้ย นอนมาทางหลัง
โอ้ยหนอลูกพี่เด้อลูกพี่ อ้าวร้านก๋วยเตี๋ยวให้ศูนย์เด้อแล้วพี่ใหม่ก็ให้ศูนย์เหมือนกัน นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับขอบคุณหลายนอนนะหลับฝันดีคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับแอดมินบ่ได้ไลฟ์สดนะครับมื้อนี้ขอบคุณมากๆครับผมวันนี้สวัสดีครับ